ทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Channel ดีๆ อีกครั้ง Best AutoShop นะ ก็วันนี้เรามาทดสอบเครื่องสแกนนะครับ ก่อนจะส่ง โอเค อันนี้ก็เป็นหน้าตาแพลตฟอร์มใหม่นะครับ ของเครื่องสแกนตัวเก่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ ก่อนจะส่งไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้อยู่ใน Ford Fiesta นะครับ โอเคไปยุโรปแล้วก็ โอเค โอเคครับผมเราเข้ามาแล้วนะครับใครไม่เก่งภาษาไทยก็สามารถกดแปลภาษาได้นะครับ โอเค มันก็จะบอกนะครับ2013 Fiesta 1.5 นะครับ โอเค ใช่ครับ โอเคครับ พอเข้ามาแล้วมันก็จะแสดงระบบกล่องทั้งหมดที่มีในรถนะครับ อันนี้เขาก็จะย่อ Special Function มาด้านบนนะเราก็ต้องเลือก เราจะเข้า Special Function ของระบบตัวไหนนะครับนี่ Common Function Pad นะครับ แล้วก็มีพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เบรกไฟฟ้า โมดูล programming โอเค มันก็จะเป็นนี่ข้อมูลของรถนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูระบบ Engine นะครับ เป็น Powertrain นะครับ เข้าไป โอเคครับ เข้ามาแล้วเดี๋ยวลอง read for code อ่านรหัส โอเคนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ตัวหนังสือมันสามารถขยายใหญ่นะครับ กดตรงนี้นะครับ Brake Switch AB โอเคสำหรับใครที่สายตาไม่ดีนะครับ สามารถที่จะกดโค้ด search นะครับเด้งมาหน้า Google นะครับถ้าแปลอย่างนี้เราต้องมาลบคำให้มันกระชับลงนะครับโอเคเรามาลบคำให้มันกระชับลงนะครับ มันก็จะเป็นตัวสวิตช์แป้นเบรกนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูค่าสดนะครับ ซึ่งเราเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยนะครับ Data Stream ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกลับไปนะครับโอเคมันก็จะเด้งเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูค่าของสวิตช์แป้นเบรกนะครับโอเคตอนนี้ผมเลือกมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวลองเหยียบแป้นเบรกดูนะครับ เห็นว่าเบรกสวิตช์ไม่ทำงานนะครับ มันจะมี 2 ตัวนะครับ เบรกสวิตช์ A กับ B นะครับ ไม่ทำงานนะครับ โอเคครับผมก็จบการรีวิวนะครับในเครื่องสแกนตัวเก่งนะครับ ตัวแพลตฟอร์มตัวใหม่นะครับ ก็มารถท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับผม ขอบคุณครับ